พริกสด นี่ใส่หลายๆ เลย โอเค ฟึบ โอ้โห ควันค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเฮ็ดหมกส้มไข่ปลาค่ะ กระปุก 160 บาท ส่งฟรีเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจกะตืดๆ มาได้เนาะจ้ะ เห็นกินแต่แบบดิบ เฮ็ดแบบสุกให้กินนำแน่ว่าซั่น โอ้ นี่ บีบออกมาเลยค่ะพี่น้อง กำลังเป็นเลย กำลังแซ่บเลยค่ะ แบบนี้ส้มพอดีเด้อค่ะ เฮากะเอาหอมแดงใส่จ้า หอมแดงใส่ พริกสด นี่ใส่หลายๆ เลยมา ผักอีตู่ลงไปจ้ะ หรือว่าใบแมงลักเนาะจ้ะพี่น้อง โอเค ประมาณนี้เด้อค่ะ ห่อจ้ะบัดนี้ ใบตองเอาไปย่าง ถืกเหล็กย่างมันดำ จั่งบ่แตกเนาะพี่ครับ อย่างนี้เลย เอาไม้กัดไว้ สมุนมาหาจ้า เดี๋ยวเราเอาไปปิ้งกันจ้า มาเปิดเบิ่งพร้อมๆ กัน อึ๊บ โอ้ หอนๆ เลยค่ะพี่น้อง ตัดอันนี้ออกก่อน ฟึบ โอ้โห ควัน อายทวนๆ เลยจ้ะ หอมใบตองคักค่ะพี่น้อง ปิ้ง หมกแบบปิ้งเนาะจ้ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันบัดนี้ โอ้โห ควันเบิ่งเบิ่ง ลูกโดด กระเทียม เข้ากัน เข้ากันเลยค่ะพี่น้อง แซ่บ พอเราเอามาหมกแล้วแบบไข่ปลาเพิ่นจะแข็งขึ้นมาอีกค่ะพี่น้อง แน่นๆ เลย อร่อย อันนี้กระปุกหนึ่งนะคะพี่น้อง ขิง แซ่บ ลูกโดดที่เฮาใส่ไปพี่น้อง หอมแดง ฮ้อน ส้มไข่ปลา ออกส้มๆ มันๆ แต่ว่าคันเอามาเฮ็ดสุกแล้ว เหมือนความคาวเพิ่นจะลดลงเด้อค่ะพี่น้อง หมายว่า ส่วนตัวหมวยกินได้ทั้งสองแบบ แบบดิบแล้วก็แบบสุก แต่ว่าถ้าผู้ใดย้านคาวก็เอามาหมกใส่ใบตองคือหมวยก็ได้ค่ะพี่น้อง อร่อย กินกับขิง หอมๆ ผักชี เข้าท่าจ้ะ กระเทียม พอสุกแล้วเนื้อเพิ่นจะร่วนเด้อค่ะพี่น้อง ไข่ปลาจะร่วน <coughs> ถ้าดิบเพิ่นก็จะเหนียวเนาะค่ะพี่น้อง หอมแดง อร่อย คำใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง กระเทียม ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง เตาไฟอยู่ข้างหลัง <coughs> ว่าสิเฮ็ดพะโล้ต่อนะจ๊ะพี่น้อง พะโล้เตาถ่าน คือจั่งใส่ผักอีตู่ไปนำ <coughs> หาบ่ทันพ้ออยู่ค่ะพี่น้อง สงสัยอยู่ฝั่งทางนี้ หอม เอามาหมกละ <coughs> ไข่เพิ่นจะล้วน แต่ว่าถ้าเฮากินดิบ ตุ้ยเอาเลยนะคะพี่น้อง เหนียวตุ้ยเลย อร่อยมาก พามากินหลังออฟฟิศเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้อง <laughs> อากาศดี บ่ครึ้มมื้อนี้ หมกกะแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง เอามาหมกแล้วเพิ่นลดความคาวลงค่ะพี่น้อง เฮาใส่หอมแดง ใส่บักพริก ใส่ผักอีตู่ แซ่บ แต่ว่าไข่ปลาเพิ่นจะล้วน ล้วนขึ้นเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าเฮากินดิบ มันก็จะมันๆ นัวๆ แต่ว่าก็จะออกกลิ่นคาวนิดนึง เพราะว่าเพิ่นเป็นของสดเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่เคยกินแนะนำเลยเด้อค่ะพี่น้อง เอามาหมกกะแซ่บ หมกใส่ใบตองหอมๆ เนาะจ้ะพี่น้อง เอาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดล้วนหรือว่ากินมูมมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ